ครับบรรยากาศตอนลงครับ ดูครับ เอ้าโห บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมุ่งหน้าพิกัดที่ ลพบุรีนะครับอำเภอเมืองลพบุรี ไปดูหน้างานครับการตั้งเสา self support นะครับยี่สิบเอ็ดเมตร เดี๋ยวถึงหน้างานมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับจาก ชัยภูมิ ไปถึงลพบุรีครับ ต้อนรับสู่ชัยภูมินะครับเมืองร้อยด่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าข้างหน้า จะมีด่านไหมนะครับ ไปไปดูกันครับ มีไหมครับพี่โย
ไม่มีครับเขายังไม่ตื่นกันนะฮะ
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะแปดโมงสิบสองนาทีครับ ผ่านไปแล้วครับชัยภูมิเมืองร้อยด่านยังไม่เจอ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่าย
โอเค
ถัดจากบ้านค่ายก็จะไปเจออยู่ที่หนองบัวโคกนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวอาหารเช้ามื้อแรกของการทำงานครับ ไปเดี๋ยวตอนเที่ยงกินอะไรเดี๋ยวมาดูกัน กินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ โอเคครับเราเข้าสู่เขตอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ ผ่าน ชัยภูมิมาเรียบร้อยแล้ว มุ่งหน้าต่อไปเป้าหมายเราเหลืออีก หนึ่งร้อยกิโลครับผม สวยงามครับพระ อีกกี่กิโลถึงครับพี่โย
น่าจะ หลัก หกสิบนะ
หกสิบกิโล โอเค นี่เราอยู่ในเขตของอำเภออะไรครับเนี่ย
ลำนาลายครับ
โอ้ลำนาลาย ช่วงนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้รอดูหน้างาน เดี๋ยว จะ
ห้าม
ครับผม ช่วงนี้ก็กำลังวิ่งดูหน้างานนะครับ จุดติดตั้งเสา <coughs> ก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ เราจะได้จุดตั้งเสา อืม ลุยกันไปนี้เป็นแบบ แบบที่เราจะก่อสร้างครับ แบบอยู่ในมือเราแล้วครับ ปาลุยไปครับ
เราจะเปลี่ยนแบบให้เป็น หลับ
อันนี้ เราพิชิตที่
เขา
วัดเขาวงพระจันทร์
ครับผม เรายังไม่พิชิตเลยครับเราเพิ่งขึ้น
ห้าร้อยขั้นครับ เหลืออีกกี่ขั้นครับพี่โย
สามพันสองร้อย
สามพันสองร้อยขั้นครับ อ่า ลุยกันไปครับผม ทำงานแล้วก็หา เวลาแวะเที่ยวบ้างครับ อู้ วันนี้เหมาเลยครับเนี่ย
ตอนนี้ก็
มาครึ่งทางแล้วครับ เหลืออีก สองพันขั้น โอ้โห พี่โย ไหวไหม
ครับ ไป
กี่ขั้นนะพี่โย
พันหกร้อย
เราจะไปที่สามพันเจ็ดร้อย
แม่นแล้วไป
ใกล้ถึงจุดหมายเราแล้วครับ สามพันขั้นแล้ว โอ้ หมดน้ำกี่ขวดแล้วพี่โย
หมดน้ำไป หนึ่งขวดครับผม
โอเค ฝนก็จะตกครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ
ตอนนี้มองวิวไม่เห็นนะครับก้อนเมฆบัง
เมฆ เมฆฝนครับ
เราอยู่เหนือก้อนเมฆนะครับ อู้ล่ะ
โอ้ ป่าใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับสู้ๆครับ
เส้นชัย
ถึงที่หมายแล้วครับ โอ้ บรรยากาศฝนตก สุดยอดครับสุดยอด พี่โยเป็นไงบ้าง
ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับมาถึงก็อากาศดี เมื่อกี้ฟ้าเปิด ให้เห็นวิวครับเดี๋ยว สักพักน่าจะเปิดเปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วเริ่มเปิดแล้วครับ ว้าว
Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, that twenty G's
ยอดเลยครับ
keys to the
ว้าว
Captain turn your love to a op. Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, that twenty G's with the keys to the what do you do when Captain turn your love to a op? Hey, I'm in the island on the Wednesday, laid back, cool and kick your feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want that. Hit him with the spin like working out with Jose. No way. I'm at the gym, you at the gym. It's a small world. I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my word right. If she catch me with you, nigga going down like Suge Knight. I got a plan, you can look back like that. Then we gon' hit that gas. Make a U-turn, hundred miles on the ninety. Gotta pray to God that we just do not crash. Okay, okay, acting no like I just tried. Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black. Hey, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gonna shield the one you love like they bulletproof.
สุด ยอดครับ โอ้
Just like Paul Pierce, all out when they know the truth.
โห เหนือเมฆครับเหนือ
Start crying, they gave them name, they can take your juice.
เมฆ
Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?
โอเคครับ หายเหนื่อยแล้วครับสำหรับทริปนี้ จะเดินทางกลับแล้วครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนี่ย ขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย ขั้นครับ โอ้ โอ้ กลับไปแบบ หน้าตาเปล่งปลั่งเลย
สดชื่นสดชื่น
โอเคครับผม
อ่า
จบแล้วครับ ทริปหน้าเดี๋ยวไปทำงานที่ไหน จะพาไปแวะเที่ยวแล้วก็ทำคลิปดีๆ
เรา
มาฝากแบบนี้อีกครับ อ่า โอเคครับ บรรยากาศตอนลงครับ ดูครับ โอ้โห บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้
ลงทุกวัน
สุดท้ายครับ คอนกรีต
เช้าก็หาของมาตอนเย็นก็สไลด์เหล็กกลับ สบายตอนลงนี่นะ
ต้มมาม่าครับต้มมาม่าปิดท้าย มีถุง
แต่ค้างครับถ้าจะค้างเป็นคืนอย่างเดียว
อืม
ครับจำปีครับ ค้างวัน
คนมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยเริ่มเริ่มทยอยไหลมาแล้วนะ
อืม
มามามา
มาก็อย่าลืมมาแวะนะครับที่ สองพันห้าร้อยขั้น ต้มมาม่า อร่อยที่สุดในโลก
ตอนนี้สั่นไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
<laughs>
ลองลองร้อนก่อนจะได้มีแรงเดินถ้าไม่อยากเดินก็สไลด์เหล็กลงไป
อ่าครับผม
กล้าไหม
เดี๋ยวต้องลองครับต้องลอง
เห็นหลวงตาบนวัดไหมล่ะ
เห็นครับผม
เออนะเวลาลงเดินข้าวให้เดินลง